ทุกคนครับรถผมอ่ะมีปัญหาแน่ๆเลยพอผมเปิดแล้วทุกคนจะมีเสียงแปลกๆให้ดูนะ นะ
เดี๋ยว
อะไร
มึงจะไปไหนทำไมมึงไม่บอกกูเลยเวลามึงจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนาคิวเมื่อวานกูเพิ่งเติมน้ำมันหนึ่งหนึ่งพันบาทวันนี้มึงจะไปใช้อีกแล้วเหรอเดี๋ยวมันก็หมดหมดหมดเปลืองเปลืองช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอยู่โควิดมันกำลังระบาดแล้วว่ามึงก็จะไปนั่นไปนี่มัน
เอ้า มึงมาถึงนี่เลยเหรอ อะไร ไปหาเงินได้ดินี่
อันตรายต่อชีวิตมากเลยนะคิวมึงอยู่บ้านไม่ต้องไปมึงจะไปทำไมหาเงินมึงไปหาเงินหรือมึงไปจ่ายเงินให้เขาไปจ่ายเงินเด็กๆใช่ไหมเด็กพันห้า
ไปหาเงิน ไม่ไปละ อะไรไปละสนละไปแล้วทุกคนมันมาแล้ว เฮ้ยไปดูเถอะล็อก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  โอ้โห อะไร อะไร ไม่ออกใครจะออกเรา ไม่เป็นไรทุกคนผมนอนข้างในรถนี่แหละ อะไร บายบายบายเดี๋ยวนอนในรถแล้วกันนะนอนในรถแล้วกันนะคืนนี้ อะไร เฮ้ยใครมาเคาะประตูบ้านเอ้านี่ก็ตัวนี้ครับครับรู้พี่ใจเย็น
อะไรไหนที่รักคืออะไรมันคืออะไรของใครคิวใครมาอีกเนี่ยคิวทำไมไม่บอกไม่บอกเขาสักนิดอีกแล้ว
ใจเย็นวัยรุ่นเอา เอา คิมิโนโตะโนโทโนโมก็จะบอตีโต
ทำไม อะไรคิโนแต่โตมาโดบะเดจังมานี่
เอาเซอร์ไพรส์ไงก็ของตัวเองเขาซื้อมาให้ตัวเอง
มึงมาเซอร์ไพรส์รองเท้าทำไม
ดูสภาพรองเท้ามึงก่อนมึงค่อยพูดเนี่ยมึงดูซิเนี่ย
กู ทำไมโทมันก็ใส่ได้
มันใส่ไม่ได้เออกูรู้มันใส่ได
แค่นี้มันใส่ได้ถ้ามันซื้อเปลืองเปลืองเงินทำไม
้ ฮะ กูซื้อคู่ละร้อยเนี่ยนะ
นั่นแหละเปลืองเงิน
เปลือง
โอ๊ย
โอ้พอคงพอครีมซื้อไม่เป็นไร
ซื้อมาเปลือง คิวมึงแน่ใจเหรอมึงซื้อให้โก
อะไร ก็ซื้อให้มันก็ยัดยัดเข้าไปหน่อยสิยัดเข้าไป
มึงสั่งใส่ได้แค่ครึ่งตีนเลยนะมึงใส่ได้แค่ครึ่งตีนมึงซื้อให้ใครกันแน่จำผิดไซส์เหรอฮะจำผิดไซส์เหรอ
ยัดซะ ก็ประหยัดประหยัดไงเอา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 ที่รักใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
ของใครกันแน่ ของใครมึงซื้อให้ใครมึงซื้อให้กูจริงเหรอ
มึงไปไหนดีวะ
แล้วแต่มึงเลย
เออ มึง
หืม
รถสตาร์ทไม่ติดว่ะ
น้ำมันหมดเปล่ามึงลองดูดิมึงได้เติมเปล่า
เต็มเลย
เอ้าแล้วทำไมมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะมึงลองใช้ตีนสตาร์ทดิ
เออว่ะ มึง ไม่ติดเหมือนกันว่ะ
อืมไปให้พ่อมึงสตาร์ทนะแบบเนี้ย
เออ แล้วพ่อกูอยู่ไหนวะ
อืม
ป้า
จะมายืนรอทำไมก็เข้าไปเลยสิ
อะไรก็กดไปส
ก็กดิแล้วกดเงินไงก็แค่เงินเองเขาจะมารับเงิน
อะไรวะทำไมทำไมเราไม่ได้
ตังก็ตังเขา
ทำไมมึงเป็นหาอะไรกับกู
ตังก็ตังเขาเอามาเขาไม่มีตังแล้วเนี่ย
ทำไมตังมึงก็เหมือนตังกูนั่นแหละเงินกูก็คือเงินกูจบแล้ว
เอา เอาตังมาเอาตังมาดิเอามาบ้าง
คิว กูเห็นคนเยอะเฉยๆนะถ้าไม่มีคนนะมึงเสร็จ
เอามาตังตังเข้ามายี่สิบบาท
เดี๋ยวกลับบ้านมึงเจอดีแน่
ขับขับ ขับขับให้
มึงอยากได้ใช่ไหม
ตังมา
มึงอยากได้ใช่ไหม
เออเอามา
ได้ อ่ะเอาไป
ฮะ แค่นี้
ทำไม
ให้กูแค่นี้เองเหรอ
พี่โป
อืม
เขาบอกโควิดสายพันธุ์ใหม่อะที่เข้ามาในไทยสายพันธุ์อินเดีย
อืม
เวลาสวอปจมูกอะเขาบอกว่ามันตรวจไม่เจออะ
ใช่สายพันธุ์เนี้ยมันแหย่จมูกแล้วมันตรวจไม่เจอเชื้อ
อ้าวแล้วอย่างนี้เขาจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นสายพันธุ์อินเดีย เขา
เอ้ามันก็ต้องสังเกตอาการตัวเองด้วย
อ้อ
คือสายพันธุ์ที่คนไทยเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็
อืม
สังเกตง่ายๆอะสมมติสายพันธุ์ที่คนไทยเป็นแบบกันปกติทั่วไปอะก็สังเกตที่อาการไอของตัวเองด้วยถ้าสายพันธุ์ที่คนไทยเป็นปกติก็จะไอแบบฮัดเชย
อ่า เออ
ฮัดเชยแต่ถ้าเกิดเราเป็นสายพันธุ์อินเดียเราก็สังเกตการไอเหมือนกัน
เออ อ่า
มันก็จะไอประมาณแบบ ฮัดชา ฮ่า ฮ่าแล้วคอก็จะขยับขยับหน่อยๆแล้วก็วิ่งตามกันไป <laughs> นั่นแหละก็ต้องดูอาการไอเอา
อ๋อวิธีสังเกตอาการ
พี่พี่ขอตาแป้งให้พี่หน่อย
แป้งอะไรวะเนี่ย
แป้งดินพี่
แป้งอะไรนะ
แป้งดิน
แป้งดินเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหไอเด็กเปรตนี่มึงโดนแน่
ใส่หน้ากากทำไมอ่ะ
กันโควิด
หน้ากากมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิด
ทำไมจะไม่เกี่ยวเขาใส่ทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงประมาทไปหามาใส่เลยนะ
ก็บอกแล้วหน้ากากมันไม่ได้เกี่ยวกับโควิด
ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับโควิดมันจะเกี่ยวอะไรล่ะ
มันเกี่ยวกับหู โอ้
เธอ วันเนี้ยเขาจะพาเธอไปหายาผู้ใหญ่บ้านเขาด้วยล่ะ
จริงละตัวเขาดูดียังอ่ะ
ดูดีแล้ว
เขาอยากดูสุภาพต่อหน้าผู้ใหญ่อ่ะ
เออ ดูสุภาพแล้ว ตัวนั่งเราบนรถก็นะเดี๋ยวเขาไปเอาของแป๊บ
วิตื่นเต้นว่ะ ขอตดก่อนสักทีแล้วกัน
ป้าตัวเสร็จละ
ไปหาญาติกัน
เออป่ะ จะไปหาอะไรเขาอยู่ในรถ
ชิบหายแล้วกู
เฮ้ยอีฟ เล่นเกมเป็นเด็กติงตองเลย
โอ้ยจะเล่นไป
เออ อะไรวะ โตขนาดนี้ละ
อือหือ ว่ากูเล่นเกมเป็นเด็ก ดูดิ ไอพวกผู้ใหญ่มาเล่นกันแบบนี้เหรอ
ไม่สนุกอ่ะ
โอ้โห
อีฟ ที่เธอให้เขาไปหาหมอดูอะเขาโดนด่าหยาบด้วยนะ
โดนด่าเรื่องอะไรอีกอะ
ก็เขาอะถามเขาว่าราศีอะไรใช่ไหม
อืม
เขาก็บอกเขาไปว่าราศีน้ำตาลครับ บางตัวก็มีสีขาวนะ แต่ว่ามันหายากอย่างนั้นนะ
อืม สมควรแล้ว
เอ้า อะไรอีกวะ กูผิดอะไรอ่ะ เธอ วันเนี้ยเขาไม่ได้เอาตังค์มาวะชิบหายแล้ว เธอออกไปก่อนได้ปะ โอเคโอเคเฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้น เอ้า แล้วกูออกไงเนี่ย กูได้เอาตังค์มา
โอ้ยถึงบ้านสักทีเว้ยที่รักครับโหสภาพไปตื่นได้แล้วเฮ้ยที่รักตื่น ตื่น ดูดูมันดูมันไปเปิดประตูแล้วเฮ้ยตื่นได้แล้วไอ้น้อง
เองเตือน
ไปไปเปิดประตูไปโอ้ดูสภาพ
ทำไมเธอตื่นเธอทำไมไม่เปิดประตูเองเลยอ่ะ
เอาก็เขาเขาไปไม่ได้เขาต้องเขาต้องให้ตัวเองลงไป
กุญแจก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เอาหาหาหาแล้วก็รีบไปเปิดโอ้ซัวนะมึงเนี่ยไปไปเปิดประตู กู กูมาบ้านไหนเนี่ยเออดูหน้ามันดิ อะไรเหรอไปเปิดประตู
ไม่ใช่บ้านเรา
อะไร บ้านเราไปเปิดประตูเร็วๆจะจอดรถแล้ว
บ้านใครไม่ใช่บ้านกูไอ้นี่ถ้าเจ้าของบ้านเข้ามาจะทำยังไง
ก็บ้านมึงนั่นแหละ
มึงนี่
อะไรก็
กูเพิ่งตื่นเองมึงก็ทำให้กูบ้าบ้าเบอเบอเนอะคิว
มารับตังค์ครับ
สองร้อย สองร้อย
เฮ้ย ทำไมได้เท่านี้วะ
ไหนมึงบอกว่างานนี้เราจะรวยไง
ทำไมได้แค่สองร้อยล่ะครับ
ไม่พอใจนะไปตัดอ้อยเด
คุณพูดอย่างเงี้ยคุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปหนึ่งอย่างคุณรู้ไหมผมระดับซุปเปอร์สตาร์ จะว่าแต่หนังไทยเลยหนังฮอลลีวูดกูก็เล่นได้มึงบอกบทมาเดี๋ยวจะเล่นให้แม่งดู
ดีใจ ดีใจมาก ใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายเป็นตุ๊ด
เฮ้ยเป็นน้ำเฮียอะไร
แบงค์ร้อยหล่นแบงค์ร้อยหล่น เออแบงค์ร้อยหล่นอยู่หน้าประตูอ่ะดูให้หน่อย เออเขาโทรมาบอกเก็บไว้หน่อยโอเคโอเค อ่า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 ขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับ
有人。
哎呦我的妈！
ขอบใจขอบใจขอบใจหลาย